สวัสดีครับเอ็มอนเบรกเช้าเลยฮะ ก็วันนี้จะพามาดูโกนผึ้งแบบ ประหยัดอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับ ท่านใดที่ไม่มีขาตั้งโกนผึ้งก็ทำติดดินอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่คือรูเข้าออกฮะ ก็แต่ต้องระมัดระวังเรื่องมดนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะ นี่เราต้องเปิดฝาเพื่อดูข้างในนะ มืดนิดหน่อยนะ โอเคครับ ข้างในก็จะ มืดๆนิดหน่อยนะฮะ ก็ ใครที่ ไม่มีขาตั้งนะ ก็แนะนำ ให้ทำติดพื้นดินแบบนี้ก็ได้นะ ผึ้งที่จะมาอยู่เนี่ยก็คือผึ้งประเภทพวก ผึ้งดินผึ้ง กวนเนี่ยครับ ถ้า ข้างๆมีรังผึ้งดินก็ดีนะฮะ นี่ฮะ ก็ แชร์ประสบการณ์ไปนะครับผม